ส่องภาพในวัยเด็ก ห้า นักแสดงนำจากซีรีส์ F4 Thailand หล่อสวยขนาดนี้ ตอนเด็กจะน่ารักขนาดไหน เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่หนุ่มหล่อโอปป้า ดิวจิรวัฒน์ผู้รับบทเลน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจน บวกกับความหล่อของเขาที่มาในสไตล์โทนอบอุ่น สาวๆเห็นแล้วใจละลาย ต่อมาที่หนุ่มหล่อสไตล์โอป้า นานิ หิรัญกฤษ ผู้รับบท เอ็ม เจ นักแสดงหน้าใหม่ที่น่าจับตามอง และนี่ก็ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของหนุ่มนานิเลยก็ว่าได้ มาที่หนุ่มหล่อวินเมธวิน ผู้รับบทกวิน สำหรับหนุ่มคนนี้เราก็ได้เห็นฝีมือการแสดงของเขามาแล้วมากมายหลายเรื่อง กับซีรีส์เรื่องนี้เขาก็ทำออกมาได้ดีสุดๆเช่นกัน ต่อกันที่หนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ผู้รับบทไทม์ไม่ว่าจะเล่นซีรีส์เรื่องไหน หนุ่มคนนี้เขาก็ได้ใจแฟนๆไปซะหมด ก็ด้วยความหล่อของเขานี่แหละครับคุณผู้ชม ที่เรียกว่าหล่อตั้งแต่เด็กเลยจริงๆ ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวตูต้นตะวันผู้รับบทกอย่า นักแสดงวัยรุ่นสาวที่มีคาแรคเตอร์ในการแสดงที่โดดเด่น แถมยังสวยตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้สำหรับสาวคนนี้ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ